เป็นลูกหนี้ต่างประเทศ 1,800,000 บาทต้องฟ้องศาลต่างประเทศหรือเปล่าไม่ได้ตัดหนี้สูญในรอบที่กฎหมายกำหนดจะทำยังไงดีบอกว่าฟ้องลูกค้าเนี่ยเป็นหนี้อยู่1.3 ล้านแล้วฟ้องเมื่อปี 62 ปรากฏว่าฟ้องปี 62 ศาลรับคำฟ้องแล้วแล้วก็ปี 63 ก็รอก็เลยยังไม่ตัดเพราะศาลยังไม่พิจารณาคดี เป็นลูกหนี้ต่างประเทศ 1,800,000 บาทนะครับต้องฟ้องศาลต่างประเทศหรือเปล่า นะครับก็อันนี้ก็ตามเขาเรียกว่าอะไรนะ ตามพรด374ในเรื่องของการตัดจำหน่ายหนี้สูญเนี่ยนะครับเป็นรายจ่ายเนี่ยเงื่อนไขก็คือว่าถ้าเกิน 200,000 แต่ไม่เกิน2 ล้านเนี่ยจะต้องฟ้องศาลแพ่งนะครับและเมื่อศาลรับคำฟ้องเนี่ยเราก็สามารถตัดจำหน่ายเป็นหนี้สูญในปีที่ศาลรับคำฟ้องได้ นะครับฉะนั้นลูกหนี้อยู่ที่ต่างประเทศเราก็ต้องฟ้องศาลต่างประเทศและปัจจุบันเนี่ยศาลต่างประเทศเนี่ยในพรด374เนี่ยนะครับถือเป็นรายจ่ายในประเทศไทยได้ด้วยนะแต่ว่าต้องเอาหลักฐานคำร้องที่ศาลต่างประเทศรับคำร้อง นะครับพร้อมด้วยคำแปล นะที่กระทรวงต่างประเทศเนี่ยตามเขาเรียกว่าตามมาตรฐานของกระทรวงต่างประเทศเนี่ย นะครับแนบไว้นะครับให้สรรพากรตรวจสอบนะครับถ้า1.8 ล้านเนี่ยแค่ฟ้องแพ่งเนี่ย นะครับก็สามารถตัดจำหน่ายได้แต่ต้องดูเงื่อนไขอื่นด้วยนะการตัดจำหน่ายหนี้เนี่ยให้ไปดูมาตรา 65 ทวิวงเล็บ 9 ใช่ไหมครับ 65 ทวิวงเล็บ 9 บอก1ต้องไม่หนี้การค้า 2 หนี้ไม่ขาดอายุความ 3 ต้องมีหลักฐานฟ้องร้องได้ นะครับแล้วก็ทำตามเงื่อนไขก็คือมีการทวงถาม2ครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับทุกวันนี้ไอ้พรด374เนี่ยบอกไม่จำเป็นต้องไปจดหมายแล้วนะทวงถามทางไลน์ก็ได้ทางอีเมลก็ได้2ครั้งเว้นสัก30 วันถามทีหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ฟ้องแพ่งฟ้องแพ่งก็เมื่อศาลรับฟ้องก็ตัดจำหน่ายเป็นหนี้สูญได้โดยมีกรรมการอนุมัติจำหน่ายเป็นหนี้สูญภายใน30 วันนับแต่สิ้นรอบบัญชี นะครับก็ลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับพระราชกฤษฎีกา374นะ ไม่ได้ตัดหนี้สูญในรอบที่กฎหมายกำหนดจะทำยังไงดีบอกว่าฟ้องลูกค้าเนี่ยเป็นหนี้อยู่1.3 ล้านแล้วฟ้องเมื่อปี 62 ปรากฏว่าฟ้องปี 62 ศาลรับคำฟ้องแล้วแล้วก็ปี 63 ก็รอก็เลยยังไม่ตัดเพราะศาลยังไม่พิจารณาคดีจนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดเลยทีนี้บอกว่าไอ้นี่ก้อนนี้มันเกิดตั้งแต่ปี 62 ปัญหาคือไอ้พระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงฉบับที่374เนี่ย นะครับซึ่ง เดิมทีเราใช้186นะครับมันจะแบ่งหนี้เป็น3ระดับเกินไม่เกิน 500,000 เอ้ยไม่เกิน 100,000 นะครับเกิน 100,000 แต่ไม่เกิน 500,000 นะครับเกิน 500,000 ฉะนั้นหนี้ก้อนนี้ในปี 62เนี่ยมันเกิน 500,000 มันจะต้องฟ้องศาลล้มละลายถึงจะตัดได้และศาลต้องมีคำพิพากษาถึงที่สุด พร้อมกับมีการ เจ้าหน้าที่บังคับคดีเนี่ยนะครับไปบังคับและพิสูจน์ต่อศาลว่าลูกหนี้ไม่มีเงินชำระถึงจะตัดจำหน่ายเป็นหนี้สูญได้แต่เผอิญของคุณเอสเนี่ยนะครับปรากฏว่ามันคาบเกี่ยวระหว่างกฎหมายเก่ากฎหมายใหม่เนาะฉะนั้น หนี้เนี่ยมันเกิดแล้วเรามาฟ้องนะครับปี 62 ฉะนั้นยังอิงกฎหมายเก่าอยู่นะครับแล้วถ้าตัดก็ต้องรอให้ศาลเนี่ย นะครับต้องรอให้ศาลเนี่ยพิจารณาถึงที่สุดก่อนนะครับซึ่งต้องฟ้องศาลล้มละลายนะไม่ใช่ศาลแพ่งนะครับถ้านี่เพราะว่าเงื่อนไขเดิมเนี่ยมันต้องฟ้องศาลล้มละลาย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้กฎหมายใหม่เพราะเขาเพิ่งประกาศในปี 64แล้วมีผลย้อนหลังไปงบการเงินของปี 63 เนี่ย นะครับลองทำข้อหารือนะครับถามกกฎหมายดูเดี๋ยวผมจะเอาเป็นโจทย์ไว้ด้วยนะครับอาจจะตัดเป็นหนี้ศูนย์นะเป็นรายจ่ายทางภาษีได้ในปี 63 เช่นเดียวกันเนาะเพราะมันเข้าเงื่อนไขเหมือนกันแต่ต้องตัดภายใน 60 วันนับแต่สิ้นรอบระยะเวลาบัญชีปี 63 นะครับนั่นหมายความว่าคุณจะต้องตัดไอ้หนี้1.3 ล้านเนี่ยเป็นรายจ่ายทั้งก้อนเนี่ย นะครับ ซึ่งมันก็ต้องไปฟ้องศาลแพ่งถ้าตามกฎหมายใหม่ก็ต้องฟ้องศาลแพ่งอีกฉะนั้น ผมไม่แน่ใจว่าคำถามของคุณเอสเนี่ยคุณเอสฟ้องไว้ที่ศาลแพ่งหรือว่าศาลล้มละลายถ้าศาลล้มละลายก็อ้างไปถึงกฎหมายเดิมได้อยู่ นะครับเพราะมันต่อเนื่องกันมานะครับแต่ถ้าใช้กฎหมายใหม่คุณต้องฟ้องศาลแพ่งนะครับแล้วก็ตัดจำหน่ายหนี้ในปี 2563 เนี่ยภายใน 60 วันก็คือได้จนถึง 1 มกราคม 64 นะครับ สรุปนะ ถ้าเป็นไปตามกฎกระทรวง 186 นะฉบับ 186 เนี่ยก็ให้ ใช้เงื่อนไขเดิมได้นะครับก็รอจนศาลล้มละลายแล้วก็รอเจ้าหน้าที่บังคับคดีมาชี้แจงต่อศาลว่า ลูกหนี้ไม่มีทรัพย์ที่จะคืนนะครับ